สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเปลี่ยนต้นกระถางต้นฟิโลเดนดรอน เรดคองโก้นะคะ นี่เลยค่ะ ตามชื่อเลย red ก็คือสีแดงนั่นเองนะคะ ลักษณะใบจะเป็นสีแดงนะคะ ลำต้นก้านจะเป็นสีแดง ก้านอ่อนเขาจะเป็นสีแดงพอแก่ไปนิดนึงก็ออกเป็นสีเขียว เหมือนเดิม อันนี้คือดอกนะคะ อันนี้คือดอกของเขานะคะ ดอกตูมของเขาฝั่งนี้คือ ออกดอกแล้วก็แก่ไปแล้วก็หลุดไปแล้ว ตอนที่เราล้างเปลี่ยนกระถางเมื่อกี้คือดอกหลุดออกไปแล้ว นี่นะคะ นี่ ดอกแก่หลุดออกไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ เนื่องจากสารอาหารในกระถางเริ่มหมดแล้ว น้องเจริญเติบโต ช้านะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเปลี่ยนกระถางใหม่ นี่นะคะ สูงประมาณ50-60 เซนได้ ต้นใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ลงกระถางเสร็จแล้ว เรียบร้อยนะคะ นี่ ใบเขาใหญ่มากๆเลย ลำต้นสูงยาวนะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนลงกระถางไว้นะคะ พอดี ไม่ได้ใส่ขาตั้งกล้องไว้ ลงกระถางเสร็จแล้วค่อยถ่าย แต่จะบอกว่าต้นใหญ่มากนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ เสริมโชคลาภปลูกไว้ในบ้านจะเป็นสิริมงคลนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่รวมๆแล้วต้นนี้สวยค่ะ ฟิโลเดนดรอนคองโก้นะคะ ราคาต้นนี้ก็สูงนิดนึงนะ ในท้องตลาด โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ